Terrifying.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bossnak Channel หนึ่งเช่นเคยนะครับผมและในวันนี้ครับเราจะมารีวิวอุปกรณ์เสริมนะครับที่ผมต้องบอกเลยนะครับว่าจำเป็นมากๆนะครับสำหรับชาวล้อเดียวอย่างพวกเรานะครับก็คือหมวกกันน็อกนั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เราก็สั่งมาได้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะว่าไม่ใช่หมวกกันน็อกจักรยานธรรมดานะครับเพราะว่าถ้าหมวกจักรยานธรรมดาจะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมไปหยิบแป๊บหนึ่ง หมวกธรรมดาจะเป็นแบบนี้นะครับก็คือเขาเรียกว่าเป็นแบบครึ่งใบนะครับก็คือช่วงคางอะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะครับพอเราเล่นในระดับหนึ่งครับทุกคนเราเริ่มเร็วขึ้นเล่นเร็วขึ้นสักความเร็วประมาณ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องปกป้องมากยิ่งขึ้นนะครับนอกจากพวกสนับศอกสนับเข่าที่ต้องดีขึ้นแล้วนะครับยังต้องมีหมวกที่ดีขึ้นและ protect มากยิ่งขึ้นอีกนะครับผมก็คือต้องกันคางนะเพราะเวลาเราล้มเนี่ยเราล้มนอกจากเรามีที่มือแล้วใช่ไหมครับเรามีคางด้วยนะเพราะฉะนั้นจำเป็นมากๆนะฮะก็เราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูพร้อมกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับก็แกะกันเลย Oh my gosh นะครับทุกคนนี่ครับ เห็นไหมทุกคน เรียบร้อยแล้วทุกคน อันนี้คือแบรนด์ Cratoni นะครับเป็นแบรนด์จากเยอรมันนะครับผมต้องบอกนะครับว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ผมค่อนข้างที่จะไว้ใจมากๆนะครับแล้วตรงนี้ก็จะเขียนรุ่นนะครับว่า C-Maniac นะครับแล้วก็ชื่อสีนะครับแล้วก็ไซส์ต่างๆนะครับแล้วก็เป็น Product of เยอรมันนะครับผมตรงนี้นะครับนี่โคตรเท่นะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเหมือนว่าเขาให้แกะตรงนี้นะครับ ช่วงนี้นะครับ อ่าดึงออกมาเลยนะครับโอ้โหในกล่องก็หมดแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วแล้วตรงนี้ก็เขียนว่า go for a ride นะครับตรงนี้นะ go for a ride นะครับผมเอาไปขี่กันเลยนะครับอ่านี่ครับอยู่ในมือผมเรียบร้อยนะครับหมวกกันน็อค full face นะครับหรือว่าเต็มใบนั่นเองเราเปิดแบบทะนุถนอมนะครับ <laughs> ครับนี่มีถุงพลาสติกห่อหุ้มอีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่โอ้โหโคตรสุดยอดนะครับสวยงามมากนะทุกคน แกะเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วในกล่องนะตรงนี้ก็จะเป็น user manual นะทุกคนนี่ เป็นใบ manual นั่นเองนะนี่คือหมวกเจ้า Cratoni นั่นเองนะครับมาดูกันตรงนี้มันเขียนว่าเป็น removable shin guard นะทุกคนนี่ก็เป็นธงของชาติเยอรมันนั่นเองนะทุกคนธงชาติเยอรมันนะครับ ถ้าเทียบกับตัวปกตินะทุกคนนี่ จะเห็นว่าตัวนี้มันก็คุมครับเท่ากับตัวนี้เลยนะครับก็จะประมาณนี้ซึ่ง removable shin guard เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะ ถอดยังไงครับทุกคนประเด็น
Two hours later.
แป๊บนึงทุกคนผมถอดไม่ได้นะครับเดี๋ยวขออ่านคู่มือแป๊บโอเคทุกคนตอนนี้ผมกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับ shin guard ที่ผมถอดออกมาได้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปคือทุกคนมันมีสลักตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับตรงนี้นะครับไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่ามันจะมีคำว่าล็อกกับปลดล็อกอยู่นะแล้วพอเราถอดออกมาเนี่ยมันก็คือหมวกแบบนี้นะครับทุกคน หมวกแบบนี้เลยนะครับผมว่าตัวนี้มันมีขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะเรียกได้ว่าหมวกใบนี้นะครับรุ่น Cratoni จากเยอรมันเนี่ยเป็นหมวกที่ผมว่าราคาที่แบบเข้าถึงได้นะครับแล้วก็สำหรับผมนะคุณภาพมันดีมากๆนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะใส่แบบครึ่งใบอย่างนี้ก็ได้หรือว่าจะเป็นแบบ full face ก็ได้นะที่มี shin guard นั่นเองนะและนี่นะครับเราก็อยู่กับเจ้าล้อเดียวไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผมพร้อมกับเจ้าหมวก Cratoni C-Maniac นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าเป็นหมวกที่ใช้ในการขับขี่จริงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าตอนใส่เนี่ยค่อนข้างยากนิดนึงนะแต่พอใส่ไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันกระชับหัวมากๆเลยนะครับพร้อมกับ shin guard ตัวนี้นะครับผมว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆนะครับแล้วก็ perfect ที่สุดครับก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปในวันนี้นะผมต้องบอกว่าเป็นคลิปที่แบบสั้นๆนะมาแกะกล่องให้ดูง่ายๆนะครับว่าหมวกรุ่นนี้มันดีมากๆนะครับซึ่งตัวนี้ผมก็หามาได้นะครับแล้วก็สั่งมาจาก Shopee นะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้สำหรับใครที่สนใจนะครับก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เจอกันครับ